เจลอนดอนมาแล้ว สาวอีสานบ่ย่านไผหากคลิปนี้ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ปิดตำนานเสี่ยปาน สามสิบ ล้านเสียชีวิตแล้วหลังป่วยมาเกือบปี เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีรายงานว่า ได้รับแจ้งจากญาติของนายยงยุทธแก้วสวนจิก อายุ สี่สิบห้า ปี หรือเสี่ยปาน สามสิบ ล้าน ชาวบ้านหนองบ่อ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ว่าขณะนี้ได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังเข้ารับการรักษาโรคมะเร็ง ที่โรงพยาบาลหนองหาน และเช้านี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือด และมีการนำศพฌาปนกิจทันทีในวันเดียวกันสำหรับเสี่ยปานเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เนื่องจากได้ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง งวดของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมายเลข เจ็ดสี่สามหนึ่งสี่แปด จำนวน ห้า ใบ มีเงิน สามสิบ ล้านบาท พลิกผันชีวิตเป็นเศรษฐีทันที ในส่วนมรดกจำนวนมาก ทั้งที่ดิน บ้าน เงินสดในธนาคารของเสี่ยปาน ทราบว่าให้พี่สาวเป็นคนจัดการมรดก